สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 132 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 132 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินที่ Live at Lunch เพื่อน Lunch เพื่อน Live ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ใน Live at Lunch เพื่อน Lunch เพื่อน Live กันนะคะ คือวันนี้เปิดไลฟ์มาด้วย 4 หนุ่ม F4 ในชุดขาวยังหล่อเลยค่ะทุกคน แต่เอ๊ะทำไมมี2คนที่ไม่ใส่ขาวล้วนล่ะคะ คือดิวกับนานิใส่ขาวล้วน ทั้งเสื้อตัวนอกและเสื้อตัวในเลยแต่มีคู่พี่น้องไม่จริงเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาใส่เสื้อตัวนอกสีขาว แต่เสื้อตัวในเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยจ้า แหมกลัวเขาไม่รู้เหรอว่าเป็นแฟนกันน่ะ ถึงได้แต่งตัวมาเหมือนกันสักขนาดเนี้ย คือวันเนี้ยเขาให้มาในตรีมทานข้าวเที่ยงกับสี่หนุ่ม F4 ไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมดูเหมือนสองคนนั้นเข้ามาทานข้าวเที่ยงสวีทหวานกันอยู่สองคนเลยล่ะคะ เพราะตรีมการแต่งตัวช่างเข้ากับวิวบรรยากาศข้างหลังซะเหลือเกินค่ะทุกคนคือเป็นวิวตึกสูงพร้อมท้องฟ้าสีฟ้าและปุยเมฆสีขาว เหมือนชุดของคู่พี่น้องไม่จริงเขาเลยล่ะค่ะ แหมทีมงานที่เตรียมชุดกับทีมเตรียม background ด้านหลังเนี่ยเป็น shipper เหมือนพวกเราหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงรู้ใจ shipper อย่างเราขนาดนี้เนี่ย ค่ะ แล้ววันนี้คู่พี่น้องไม่จริงเขาทานเมนูข้าวหน้าเนื้อเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วตอนที่ไบรท์ create เมนูอาหารแล้วบอกว่าแอบขโมยข้าวหน้าเนื้อมา เสียงทีมงานคือร้องเอ้ยขึ้นมาแบบยิ่งกว่าเสียง shipper อย่างเราๆซะอีก จ้า อีฉันมั่นใจละว่าในทีมงานจะต้องมี shipper อยู่ด้วยแน่ๆ โอ้ยทุกคนนอกจากเขาจะแต่งตัวเหมือนกันแล้ว เขายังทานข้าวหน้าเนื้อเหมือนกันไปอีก หนูลูก หนูกลัวพวกเราไม่เชื่อว่าพวกหนูเป็นแฟนกันงั้นเหรอ ถึงได้เหมือนกันซะทุกอย่างขนาดนั้นนะครับ ตายตายตาย ไลฟ์นี้ความแฟนทะลุออกนอกจอมาตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลยค่ะคุณขาค่ะ ในระหว่างที่ดิวกับนานิกำลังแนะนำเมนูอาหารของตัวเองอยู่ น้องวินท่าทางจะหิวมาก น้องเริ่มทานก่อนคนอื่นเลยจ้า ถึงว่าเจ้าคนพี่พูดเหมือนอยากให้รีบแนะนำจะได้รีบทาน เพราะรู้ว่าเจ้าคนน้องหิวมากนี่เอง แม้ใส่ใจเก่ง เป็นห่วงอยู่คนเดียวนั่นแหละเนอะ ค่ะ วันนี้ไม่ใช่มีแค่ชุดและเมนูอาหารเท่านั้นนะคะ ที่พวกเขาเหมือนกัน แม้แต่ถ้วยซุป พวกเขาก็ยังเหมือนกันเลยจ้า คือวันนี้ถ้าไม่มีดิวกับนานิ อีฉันนึกว่าเขามาดินเนอร์กันสองคนท่ามกลางวิวสุดแสนโรแมนติกบนดาดฟ้านะคะคุณขา โอ้ยมาทานข้าวกัน4คนยังไงให้เหมือนมากัน2คนคะ ตายตายตายช่วงนี้อะไรก็ดูหวานไปหมดเลยเนาะ ค่ะ แล้วตอนที่เขาทำท่าป้อนอาหารให้กับแฟนๆ คือคนน้องป้อนข้าว คนพี่ป้อนกลับ คือพี่ชมดูไปก็เขินไป เพราะเวลาเขายื่นช้อนมา มันเหมือนเขายื่นมาป้อนกันเองมาก โอ้ยตายตายตาย อีฉันนี่แทบจะน้อยลงไปกองอยู่กับพื้นเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะ ตอนที่น้องดิวถามว่าปกติถ้าเราทานข้าวกัน เราคุยอะไรกันอะ ไบรท์บอกว่าทานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคุย น้องดิวรีบขอโทษอย่างไว ส่วนเจ้าเมทวินยิ้มตาปิดเลยจ้า สงสัยจะเคยโดนพี่ดุเรื่องนี้มาก่อน เหมือนจะคิดในใจแล้วว่าเอาแล้วไอ้ดิวมึงโดนเหมือนที่พี่เคยโดนแล้วอะไรงี้ ค่ะ ตอนที่น้องดิวบอกว่าไลฟ์คราวที่แล้วผมบอกว่าชอบดัชมิลรสบลูเบอร์รี่เนาะ แล้วไบรท์ก็ถามว่าแล้วไลฟ์นี้ชอบรสอะไร น้องดิวบอกว่าชอบทุกรสเลย แล้วไบรท์ก็พูดว่าวินมึงกับกูไม่ต้องทำงานแล้วกูว่าให้มันทำงานมั่ง แหมพอจะหาพวกก็เรียกชื่อน้องทันทีเลยนะพ่อ ในใจคือตัวเองกับน้องอยู่ทีมเดียวกันตลอดเลยอะไรงี้ ถึงแม้พรีเซนเตอร์ดัชมิลจะมีกัน4คน แต่ในใจคนพี่ คนน้องคือคู่กันและอยู่ทีมเดียวกันอยู่ดีจ้า ความเพราะเราคู่กันนะเนาะ เพราะเราจะคู่กันไปทุกๆอย่างทุกๆงานเลยอะไรงี้ ค่ะ ตอนที่พูดถึงเรื่อง F4 แล้วไบรท์กำลังเผานานี้อยู่ จู่ๆไบรท์ก็ถามน้องวินว่ากวินเป็นไงมั่ง ได้ดึงเอาความเป็นกวินมาใช้ในชีวิตบ้างไหมช่วงนี้ น้องวินถึงกับชะงักแล้วถามว่าฮะอะไรนะ แล้วเจ้าคนพี่ก็ถามย้ำอีกครั้ง แล้วน้องก็ตอบด้วยสีหน้าเกรงๆว่า โอ้โห ไม่ได้ใช้เลยครับ แล้วคนพี่ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ หมายถึงความเป็นผู้ดี ไม่ได้หมายถึงความเป็นเพลย์บอย เราคิดถึงอะไรเนี่ย เจ้าคนน้องก็บอกว่า อ๋อ ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้ เราแยกกัน แล้วคนพี่ก็ว่าตอบแบบนักแสดง โอ้ยทุกคนที่เจ้าคนพี่ถามน้องแบบนี้เนี่ย เชื่อเถอะว่าเจ้าคนพี่หมายถึงเรื่องเพลย์บอยของกวินนั่นแหละ ว่าน้องได้เอามาใช้บ้างไหม คือเห็นช่วงเนี้ยน้องไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆไง กลัวน้องแอบไปเจ้าชู้ใส่คนอื่นโดยที่ตัวเองไม่รู้อะไรงี้ คือไบรท์จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน คือจะไม่ห้ามและจะไม่คาดคั้นเพื่อเอาความจริง แต่จะทำเป็นโยนหินถามทางเพื่อให้อีกฝ่ายเผยความจริงออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว แม้ลูกชายอีฉันมันร้ายค่ะคุณขา แต่จะว่าไปใช้วิธีนี้ก็ดีนะคะ เพราะถ้าไปคาดคั้นถามตรงๆ อาจทำให้ทะเลาะกันก็ได้ คือไบรท์สมกับที่เป็นเด็กเรียนเก่งจริงๆ คือเก่งไปหมด เก่งทั้งเรื่องจิตวิทยาอีกด้วย แล้วตอนที่พอคนพี่ถามเจ้าคนน้องคือดูเหมือนจะรู้ว่างานเข้าแล้วแน่ๆ คือต่อไปก็ดูเกรงๆไป สงสัยปกติเวลาไปไหนที่คนพี่ไม่ได้ไปด้วย คงเจอคนพี่โยนหินถามทางแบบนี้บ่อยๆแล้วสิใช่ไหม เจ้ากระต่ายจอมโซนเอ้ย ค่ะ แต่ความร้ายความเจ้าเล่ห์ของลูกชายฉันก็ไม่เบาค่ะคุณขา คือพอเมาส์ทุกคนไปหมดแล้ว พอเขาวกจะมาเมาส์เรื่องตัวเองบ้าง ลูกชายฉันรีบเปลี่ยนเรื่องเลยจ้า แหมสมกับเป็นหัวหน้าแก๊ง F4 จริงๆ คือคุมเก่ง คุมทุกสถานการณ์จริงๆ ไม่ว่าน้องๆจะเริ่มคุยออกนอกเรื่อง พี่แกก็จะคอยต้อนน้องๆให้กลับเข้ามาอยู่ในลู่ในทาง แต่พอน้องๆเขาจะเมาเรื่องตัวเอง ก็เปลี่ยนเรื่องเพื่อคุมเกมการสนทนาในวันนี้อีก โอ้ยร้ายมากพ่อ ทั้งร้ายทั้งเจ้าเล่ห์เลยนะเราอะค่ะ ตอนที่เล่นเกมถามปุ๊บตอบปั๊บ คือไบรท์ถามเป็นคนแรก ถามว่าใครกินเก่งที่สุด แล้วทุกคนก็ชี้ไปที่น้องวิน แหมขนาดคิดเรื่องคำถามยังคิดแต่เรื่องของน้องเลยเนาะ ในใจมีเรื่องของคนอื่นนอกจากเรื่องของน้องบ้างไหมอะลูก ค่ะ แล้วตอนที่ดิวถามว่าใครหลุดขำบ่อยที่สุด ไบรท์คือชี้ทั้งน้องวินและนานิเลย พอน้องวินบอกว่าเวลาทำงานกับพี่นานิจะชอบหลุดขำกันเองไม่รู้เป็นอะไร นานิก็บอกคือมองหน้ากันไม่ได้เลย จะหลุดขำกันตลอด แถมยังชอบแกล้งกันให้ขำเวลาอีกคนเข้าฉาก อาจารย์ได้ฟังแบบนี้คือรู้เลยว่าทั้งนานิและน้องวินก็คือตัวป่วนตัวฮาในกองแน่ๆ ลักษณะนี้คือพี่น้องสายฮาแน่นอน ไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับคู่นี้แล้วล่ะค่ะทุกคน ค่ะ และอีกคำถามก็คือ ใครสร้างสีสันในกองเก่งที่สุด คือพอถามเสร็จไบรท์ก็ทำมือชี้ไปที่น้องวิน แต่ก็เปลี่ยนใจชี้ไปที่น้องดิว โอ้ยมันยังไงอะลูก ถ้าจะตอบน้องอีกกลัวเขาแซวงั้นเหรอ ถึงได้เปลี่ยนไปตอบน้องดิวอะแต่ในใจแม่รู้นะว่าหนูเลือกคนน้องนั่นแหละ เพราะคนที่สร้างสีสันในกองและทำให้หนูมีความสุขและอยากไปกองทุกวัน แม่เชื่อว่าสำหรับหนูก็คือคนน้องแน่ๆ คิดคำถามมาแต่ละคำถามมันเกี่ยวกับน้องทั้งนั้น ใจเราเคยเป็นของเราบ้างไหม แม่ถามจริงๆครับ ค่ะ แล้วตอนที่น้องดิวตอบว่าทุกคนมีสีเป็นของตัวเอง คือประมาณทุกคนสร้างสีสันหมด แล้วไบรท์ก็คือรู้สึกรับไม่ได้กับคำตอบของลูกน้องที่ตอบแบบดูดีเกินไป จนคว้าฝาที่ปิดอาหารมาครอบหัวตัวเอง เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยว คืออันนี้มันติดกันมาเหรอหรือยังไง เจ้าคนน้องก็เคยเอากระเป๋าครอบหัวตัวเองกลางไลฟ์มาแล้ว ตอนนี้เจ้าคนพี่ก็เอาที่ครอบอาหารมาครอบหัวตัวเองกลางไลฟ์อีกเหมือนกัน โอ้ยหนูเป็นแฟนกันก็ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันทุกอย่างขนาดนี้ก็ได้ลูก ตายตายตายความแฟนน่ะเนาะเหมือนกันแทบจะทุกอย่างจริงๆ ค่ะ และตอนที่ไบรท์ขอให้น้องดิวลงรายละเอียดที่บอกว่าทุกคนมีสีเป็นของตัวเอง ให้บอกว่าใครเป็นสีอะไรบ้าง แล้วน้องดิวก็ตอบว่าพี่ไบรท์มีหลายสี คือเป็นสีรุ้ง มีอารมณ์ที่แบบว่าสุดทุกอย่าง โกรธสุด ตลกสุด เศร้าสุด โมโหสุดอะไรอย่างเงี้ย เลยให้พี่ไบรท์เป็นสีรุ้ง ส่วนคุณชายกวิน น้องดิวบอกว่ามีความอ่อนโยนให้เป็นสีชมพูละกัน โอ้ยดิวลูก หนูช่างเปรียบเทียบได้โดนใจแม่เหลือเกิน สีรุ้งเนี่ยมันเหมาะกับพี่ไบรท์มากในตอนเนี้ย ส่วนพี่วินก็เป็นสีชมพูชมพูหวานแหววอะลูกถูกแล้ว คือเอาจริงๆตอนนี้ทั้งคู่เหมาะทั้งสีรุ้งและสีชมพูเลยแหละค่ะคุณขา เพราะสีรุ้งก็บอกถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ส่วนสีชมพูก็บอกถึงอารมณ์และความรู้สึกในใจของทั้งคู่ในตอนนี้เหมือนกัน คือที่น้องดิวเปรียบเทียบมาเนี่ยมันไม่ใช่ไทม์กับกวินเลยนะ นี่มันไบรท์วินชัดๆว่าไหมทุกคนค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายน้องวินถามว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊งที่สุด ทุกคนชี้ไปที่ไบรท์กันหมดเลย แม้แต่ไบรท์ก็ชี้ที่ตัวเองเหมือนกัน จ้า เป็นหัวหน้าแก๊งทั้งไบรท์ทั้งไทม์นั่นแหละ ไทม์ก็เป็นหัวหน้าแก๊ง F4 ส่วนไบรท์ก็เป็นหัวหน้าน้องๆทั้ง3คนในวันนี้ เพราะน้องๆกะจะเผาพี่ไบรท์ทีไร ก็โดนพี่ไบรท์เปลี่ยนเรื่องได้ตลอดจริงๆ แถมคุมน้องๆได้ดีเยี่ยมมากๆ ค่ะ ช่วงท้ายๆไลฟ์ในระหว่างที่ทุกคนกำลังบอกโปรโมชั่นของ Dutch Mill อยู่ เจ้ากระตุยวินก็ยังกินไม่หยุด จนเจ้าคนพี่ขายของเสร็จก็หันมาพูดว่า ไอ้วินยังกินต่อ จ้า ลูกสะใภ้ฉันหิวจริงจังมากๆเลยค่ะ ดูออกค่ะ วันนี้มีคนบอกว่าเจ้าคนน้องไม่ค่อยสบาย ถึงว่าเห็นเจ้าคนพี่ทำมือทำไม้กับทีมงาน เหมือนจะบอกทีมงานว่าให้ตัดจบไลฟ์ได้แล้ว สงสัยคนพี่คงเป็นห่วงน้องน่าดูเลยค่ะ เพราะขนาดเวลาไลฟ์อยู่ได้ยินเสียงน้องจาม พี่แกยังหันขวับไปมองด้วยความเป็นห่วงเลยอะนี่เจ้าคนพี่คงจะเห็นอาการน้องไม่ค่อยดีเลยค่ะ เลยเป็นห่วงมาก เลยอยากให้น้องได้พัก ว่าแต่อาทิตย์ที่แล้วคนพี่ป่วย มาอาทิตย์นี้เจ้าคนน้องป่วย เอ๊ะยังไงจ้ายังไง คนอื่นที่ถ่าย F4 ด้วยกันไม่มีใครป่วยเลย แต่ป่วยกันอยู่แค่2คน ใกล้ชิดกันขนาดไหนล่ะจ๊ะถึงป่วยคู่อ่ะ อ๋อ อย่างว่าแหละ ก็คนใกล้ชิดกันจนถึงขนาดนอนคลุกวงในกันมาแล้วนี่เนอะ จะติดไข้ติดหวัดกันมา มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกจ้า จริงไหมคะ ดูแลตัวเองดีๆ พักผ่อนเยอะๆ หายไวๆนะ เจ้า B2 ของแม่ ฝากเจ้า B1 ดูแลน้องด้วยนะลูก หายไวๆนะคะคนเก่ง ค่ะ วันนี้เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ฟินกันไหมเอ่ย มากินข้าว4คนทีไรเหมือนมากันแค่2คนทุกทีเลยเนาะ คู่นี้จะอยู่กันแค่2คนหรืออยู่แบบผู้คนมากมายยังไงยังไงก็ดูออกว่าเป็นแฟนกันว่ามาทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินมาฝากทุกคนกันเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้ค่อยมาฟินกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ